สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาดูการ upgrade โน๊ตบุ๊กนะครับ จัดไมค์แป๊บนึง เอส เอส ดี นะครับ upgrade SSD โน๊ตบุ๊กในคลิปนี้นะครับ จะเป็นรุ่น Lenovo ideapad สามสามศูนย์ ideapad สามสามศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี นะครับ เอ เก้า เนาะเขาบอกว่าเครื่องมันช้าเหลือเกินนะครับ กว่าจะขึ้นหน้าจอได้ Lenovo ideapad สามสามศูนย์ สิบห้า เอ เอส ที ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าต้องถอดอะไรยังไงกันบ้างนะครับ อ่านะครับ อันดับแรกเราคว่ำเครื่องลงนะครับ เราจะเห็นน็อตเยอะมากนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ สิบสี่ ตัวนะครับ จัดการให้เรียบร้อยอ่ะ ดึงไอตัวหัวอ่านออกด้วยนะครับ เรียบร้อย ทีนี้เราจะใช้ปิ๊กพลาสติกกรีดเครื่องนะครับ กรีดจากด้านหน้าก่อน อ่ะ มันจะมีเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนิดนึง เสียงมันหลุดล็อกนะครับนะพอมันเริ่มออกแล้วเราก็ขยับขยับนะเรียบร้อยนะครับ ออกแล้ว เราจะเห็นฮาร์ดดิสก์ของเขานะครับ อยู่ตรงนี้ จะสามารถถอดได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้น็อตขันอะไรนะครับ ยกขึ้น ยกขึ้นนิดนึงแล้วก็ถอยออกนะครับ ทีนี้เราเราก็ดูนะครับว่าเขาใส่ฮาร์ดดิสก์ทางไหนเนาะ นะเดี๋ยวจะวางงี้ ก็แง้มออกนะครับ แง้มออกก็ค่อยๆเหิบออกด้วย เพราะว่ามันน่าจะมีกาวติด อ่ะ นี่นะครับ เรียบร้อยเนาะ เครื่องนี้ลูกค้าเลือก เอส เอส ดี เป็น Apacer สองห้าหก นะครับ เดี๋ยวเรากรีดของใหม่กันเลยนะครับ เราก็เปรียบเทียบกับฮาร์ดดิสก์แล้วก็วางทิศทางเดียวกันนะครับ ทิศทางเดียวกัน แล้วก็เอาใส่กรอบมันเลยนะครับ ง้างออกนิดนึง แล้วก็บีบ เล็กน้อย แล้วก็เสียบกลับที่เดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนเสียบผมเอาไปย้ายข้อมูลก่อนนะครับลูกค้าจะเอาข้อมูล เก่าใส่อันใหม่ด้วยนะครับอ่ะนะครับผมก็ได้นำ เอส เอส ดี ที่ใส่ใหม่ไปย้ายข้อมูลของลูกค้ามาแล้วนะครับโหเกือบชั่วโมงเลยเยอะไปไหน อ่ะเดี๋ยวเอามาใส่กันนะครับ ปึ๊บแล้วก็กดลง นี่นะครับเป็นอันเรียบร้อย นี่เราจะปิดฝา อ่ะเดี๋ยวบอกเรื่องแรมก่อนนะครับแรม แรมตัวนี้นะครับเป็น ดี ดี อาร์ สี่ บัส สองหกหกหก นะครับ สามารถ น่าจะใส่แปดได้เนาะ แต่ว่ามันมีช่องเดียวนะครับ คือน่าจะใส่แปดก็ต้องเปลี่ยนตัวเลยนะครับเอา สี่ เอา สี่เนี่ยออกแล้วก็ใส่แปดแทนนะครับหรือถ้าเป็นสิบหก ก็ สิบหกตัวเดียวนะครับ ก็ค่อยๆไล่บีบนะครับให้มันลงล็อกมันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ แล้วเราก็เอาหัวอ่านมาใส่นะครับ แล้วก็ขันน็อตกลับเหมือนเดิมนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็เอาเครื่องไป ลง Windows ลงโปรแกรมใช้งานนะครับ และเดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีหนึ่งเนาะว่าเครื่องจะใช้เวลากี่วินะครับในการบูตเข้าเดสก์ท็อปนะครับ อ่ะนะครับเราก็ได้ลงโปรแกรมใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูกัน ว่าจะใช้เวลากี่วินะครับ โอเค เดี๋ยวไปเปิดเครื่องกันเลย อ่ะถึงหน้าจอแล้วนะครับ ผมนั่งนับในใจใช้เวลาไปประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด วิประมาณนี้ นะครับผม โอเค เป็นอันเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะลองเปิดเพลงฟังกันสักนิดนึงนะครับ ลองใช้งานดู ว่าลื่นไหลหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะส่งงานลูกค้านะครับ โอเค
Loving, I need your loving. 'Cause I'm drowning in something and I can't come out. So show me loving. I need loving. Me myself ain't enough. It's like being stuck to a crushing heart. I want you to know how bad it hurts. You got inside of my heart. Oh, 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 are you dreaming of, of me now? The way I do. Oh, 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 are you dreaming of, of me now? The way I do.
อ่านะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการ upgrade เอส เอส ดี นะครับ Lenovo IdeaPad สามสามศูนย์ รุ่นนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้านี่เอง ก็สำหรับใครใช้รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย พบกันใหม่ สวัสดีครับ